เสียงมันแตกอะมันทำให้ไมค์แตกอะ
แล้วมันติดอีกฝั่ง
แล้วทำไมถึงแบบไม่มามาทำ เป็ดโมงอะไรอย่างเงี้ย
เสียงได้ยินเหรอพี่
ไม่เป็นไรพูดไปเลยครับอ่ะเป็นยังไงกลับมาร้องเพลงอีกครั้งหนึ่งในฐานะนักร้องอีกครั้ง
ครับจริงๆตื่นเต้นครับเพราะว่าเราไม่ได้ร้องเพลงให้ทุกคนได้ฟังจริงจังประมาณ สี่ห้า ปีแล้วแล้ววันนี้กลับมากับ บี ซี Music ผมก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้รับได้รับโอกาสนี้ครับผม
มันต้องปั่นความสนิทแค่ไหนดิ
อะไรนะครับ
มันต้องปั่นความสนิทแค่ไหนกับการเป็นศิลปินของเรา
เอาจริงๆ เราเราก็ร้องเพลงมาเรื่อยๆครับแต่ว่าไอ้ช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเหมือนเราได้ตกตะกอนกับหลายๆอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็วันนี้ได้ออกมาเป็นโชว์ที่เรารู้สึกว่าน่าจะเป็นตัวเองให้ทุกคนได้ดูจริงๆครับผม
อืม สำหรับแนวเพลงของ
ของริวเองเป็นยังไง
เราจะเป็นแบบประมาณไหน
เอาจริงๆถ้าริวชอบริวอยากให้มันเป็น mood mood แบบจิบไวน์ตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยอยู่กลางคืนคนเดียวใช่แบบชิลๆแต่ว่าแต่ว่าแนวเพลงไหนต้องมารอติดตามเพราะว่าริวต้องไปคุยกับทางโปรดิวเซอร์หรือว่าทางทางพี่แต่งเพลงแต่ว่าขออุบไว้ก่อนครับมีโอกาส
ชิว
จริงๆมันยังมีความตื่นเต้นอยู่ไหมพอมันได้กลับมาจับใหม่อีกครั้งหนึ่ง
จะบอก โอ้ตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นตั้งแต่วันวันซ้อมเมื่อวานเลยครับใช่เมื่อวานนี่คือ หลุดเลยครับผมแต่ว่ายังคุมตัวเองได้อยู่แล้วก็แต่ว่าตอนนี้ตอนซ้อมก็โอเคครับโดยรวมดีทุกอย่างก็ต้องรอติดตามว่าของจริงตอนตอนตอนเย็นนี้จะเป็นยังไงครับผม
ๆอันนี้คือลุคนี้เลยไหมหรือว่าจะต้อง
จะเป็นลุคนี้เลยครับเป็นลุคนี้เลยครับผม
ก็คือดีดกีตาร์ร้องเพลงหล่อ
ของริวจะเป็นเปียโนครับ
ๆโอ
เป็นเปียโน
โอ้ย
้
เป็นผู้ชายสไตล์นั้นเลย
ช่วยดีดพี่ที
อะไรนะพี่
เป็นผู้ชายสไตล์แบบว่าดูแบบ
ออก
ครับ
สาวๆเลยชอบเลยอะไรอย่างเงี้ย
เปล่าเราเราเราชอบเสียงเปียโนไงก็เลยอยากให้มันมีเปียโนในในโชว์ของเราครับพี่
เออ อ่า
ก็คือเป็นละมุนบอย
ก็ต้องรอติดตามพี่
อย่างอย่างเพลงของริวน่าจะได้ฟังกันช่วงไหนผู้ใหญ่
อ่าของริวน่าจะมีพี่มีพี่ๆออกออกก่อนนะริวน่าจะต่อแต่ว่าเดี๋ยว plan ออกเพลงก็จะต้องรอติดตามว่ามันจะช่วงไหนครับผม
กังวลไหมแบบคาดหลายๆแฟนๆเขาก็จะคาดหวังว่าแบบเออริวเคยแบบเป็นศิลปินมาก่อนแล้วแบบ มันน่าจะแบบต้องปังต้องมีอะไรเงี้ย
เอาจริงๆไม่ได้กังวลครับแต่แค่ว่าพอเราเป็นเป็นเราที่แบบว่าเราเราโตขึ้นผ่านมาสี่ห้าปีก็จะเป็นอีก อีกอ่าอีก mood หนึ่งอีก อีกเวอร์ชันหนึ่งของเราอะไรเงี้ยที่เราเราโตขึ้นก็อยากให้ทุกคน ได้ดูครับแต่ไม่รู้จะเป็นยังไงยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยครับผม
โตมาจิบไวน์ได้แล้วอะเนาะ
ครับเพราะในละครเราก็จิบไวน์ได้ใช่ใช่
หมายถึงวิววิว เป็นฟิลฟิลเออ
ครับ
อ่ะฝากแฟนๆครับ
ในฐานะนักร้อง
ครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานเพลงริวในอนาคตด้วยแต่ว่าก่อนที่จะเป็นริวก็ฝากติดตามผลงานของพี่ๆศิลปินคนอื่น บี ซี Music ด้วยนะครับผมฝากด้วยครับ
อัน
โอเค
งานละครมีอะไรบ้างคะตอนนี้
อ่ะ
เออ
ละครตอนนี้ที่เพิ่งปิดกล้องไปคือเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวครับที่จะ on air ประมาณช่วงปีหน้าแต่ว่าที่เหลือก็คือเราติดตามครับว่าจะมีโปรเจกต์อะไรในอนาคตครับผม
อืมอ่ะพี่พี่ถามถึงคลิปที่ทำที่มีพี่เตอร์อยู่อ่ะ
เออ
มันพี่อยากรู้มันที่ไปที่มาของคลิปนั้นมันคืออะไร
อ่าที่ไปที่มาคือจริงๆอะริวไม่เคยทำคลิปวิดีโอลงเลยอันนี้เป็นคลิปแรกที่ริวได้ตัดต่อลงแล้วก็เหมือนกับว่าช่วงริวเจอพี่เต้ยริวเจอพี่เต้ยบ่อยครับเราก็เลยแบบว่าแบบเอามาอยู่ในในคลิปเดียวกันแต่ว่ามันทำให้ เอ่อริวก็ไลน์ไปบอกเขาพอเราลงไปคือก่อนลงริวก็บอกแล้วว่าเออริวลงนะอะไรเงี้ยแล้วพอพอมีคนจิ้นใช่ไหมครับใช่เราก็เลยแบบพิมพ์ไปบอกพี่เต้ยว่าเอ้ยพี่เราเอ้ยเราขอโทษนะอะไรเงี้ยถ้าแบบเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นมาซึ่งพี่ก็บอกว่าชิวๆเลยซึ่งครับผมสนิทกัน
ทำไมฟุตมันเยอะจังเลยอ่ะคลิปมันเยอะจังเลยอ่ะ
เจอกันบ่อยครับใช่ตั้งแต่แบบ ตั้งแต่ไปงานพี่เจมส์จิบ้างไปกินข้าวอะไรเงี้ยครับมีก็มีประมาณนั้นครับ
เหมือนคนหลายคนก็จับตามองความสัมพันธ์ว่าแบบเอ๊ะ ยังไง
พี่น้องครับพี่น้องสนิทกันจริงๆครับใช่
เออ
จริงๆจะมีคำเรียกพี่เต้ยแต่ว่า เราบอกไม่ได้เก็บไว้เรียกหมายถึงว่ามันเป็นแบบว่าเราชอบแซวพี่เขา
แต่ว่า ไม่เพราะว่าเพราะว่าถ้าเขาเก็บไว้ไงก็ค่อยหนึ่งก็มันรู้แค่สองคนเหรอ
ไม่คือคือในกอก็รู้หมดเลยแต่พอออกสื่อแต่พี่เขาบอกว่าอย่าไปพูดออกสื่อได้อย่างเงี้ยอะไรเงี้ยเออใช่ครับ
แต่ว่ามันมีคลิปมากกว่านั้นหมายถึงว่ามีฟุตเยอะกว่านั้นที่เอาตัดลง
มีประมาณนั้นนะครับมีประมาณนั้นเลย
เออเพราะว่าในคลิปมันมีต้นกลางปลาย
เอาจริงๆพี่เราเราไม่รู้เลยว่าคลิปต้นกลางปลายมันจะเป็นยังไงเราแค่แบบลงเราตัดต่อรู้สึกว่ามันเข้ากับมูดเพลงแล้วแล้วเพลงก็คือของฟูจิอิคาเซซึ่งเราเราชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยเลือกฟุตนี้ลงไปแต่ว่าไม่ไม่ได้ตั้งใจอะว่าโอ้โหเราจิ้นกับพี่เขาจังเลยแต่ว่ามันเป็นฟุตที่เรารู้สึกว่ามันเข้ากับเพลงจริงๆอืม
พอพอมีคนจับตามองเงี้ยเราเกรงไหมเวลาแบบไปไหนมาไหนกับพี่เขาหรือเจอ
เออ
วางตัวกับ
กันอะไรเงี้ย
เพราะหลายคนมองว่าในคลิปมันค่อนข้างที่จะแบบว่ามัน
พี่เต้ยอ่ะเออ
เวลาสดเขาเรียกว่าเวลาชิวๆถ้าเป็นเหมือนคู่รักกันอย่างเงี้ยถ้าในพี่ที่มอง
private private เอออะไรอย่างงี้
ไม่เก่งเลยคือปกติมากริวแบบว่าเจอพี่เต้ยได้ปกติไปกินข้าวมันก็ชิวๆครับผม
อืมเรียกว่าข่าวไม่ได้มีผลกับความสัมพันธ์
เพราะเรา ไม่ได้มีผลครับเพราะว่าท้ายสุดแล้วมันก็มีเจอแบบเราเจอกันสองคนบ้างหรือว่าเจอพี่ๆเป็นกลุ่มหลายๆคนทีมมาตาครับผม
อืม
ใช่
แล้วพอไปบอกพี่เตอร์ไปว่าเนี่ยเขาจับเราจิ้นแล้วนี่นู่นนี่นั่นพี่เตอร์ยังไง
เออ
ครับ
คุยกันเรื่องนี้ไหม
เพิ่งกับคุยกับพี่เต้ยเมื่อประมาณ อ่าวันวันที่มีคลิปสามพี่เต้ยออกไปครับก็เลยบอกว่าอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยริวก็เลยบอกแล้วริวตอบอะไรดีอะพี่ถ้าริวโดนสับอะไรอย่างเงี้ยริวก็ว่า
อ่ะ
เออ
นั่นเลยครับ
จริงๆเราโอเคไหมที่แบบแฟนคลับเราจับจิ้นกับพี่เตย
อ่าริวริวว่ามันคือความชอบของ ของปกติครับใช่อยู่อยู่ที่เขาจะรู้สึกยังไงแต่ว่าริวกับพี่เต้ยก็คือพี่น้องเลยครับ
อ่า
อืมพัฒนามาพัฒนามา
ไม่ได้ เออไม่ได้ลุ้นเลยเหรอ
เรือเรือเตรียมพายนะเรือเตรียมพาย
มันมีโอกาสไหม
หรือว่าจอดอยู่ที่ท่าเดียวนั้นแหละ
นะ
ใจเย็นๆพี่น้องพี่
เอ้า
ไม่งั้นพี่ถาม
น้องจริง
เอ้า
จริงๆริวเขินไหมเพราะว่าพี่เต้ยเขาก็เป็นหนึ่งในตัวท็อปนะ
อ๋อพี่เต้ยน่ารักพี่เต้ยน่ารักพี่เต้ยน่ารักเป็นพี่เราเอาจริงๆผมเขินที่พี่ถามมากกว่าเนี่ยตอนนี้ครับผม
เออ
สเปคไว้อย่างพี่เตย
ตัวเล็กตัวเล็กอย่างเงี้ยสเปคไหม
ใครครับ เอาพี่เต้ยก็เป็น
พี่เต้ยน่ารัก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 
รักไหมไม่ใช่อะไรนะ
เอ้ย
ไม่ถึงน่ารักไหม
จี้ยังเลยครับ
คือตอนนี้เราโสดไหมหรือว่าสถานะคือ
อ่า ถ้าจะพูดจริงๆคือคือการคุยอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ริวก็จะบอกพี่ๆทุกคนตลอดว่าแบบริวริวขอพร้อมรอเวลาจริงๆว่ามันชัวร์เงี้ยริวจะมาบอกทุกคนเลยไม่ได้จะปิดบังอะไรเลยอะไรเงี้ยแต่แค่ว่า เหมือนพอพูดเรื่องความรักอะเราอยากให้แบบว่ามันชัวร์จริงๆแล้วออกไปเราไม่ได้แบบสมมุติว่าเราคบกับคนนี้แล้ววันหนึ่งมันเกิดมีโอกาส ไปต่อไม่ได้มันก็เปลี่ยนไปเลยซึ่งเรารู้สึกว่าเราเราอยากมั่นคงแล้วก็ชัวร์จริงๆก็จะมาบอกทุกคนแน่นอนแบบไม่ต้องห่วงเลยครับผม
ก็คือมีมีคุยบ้าง
รอสถานะชัดเจนอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็มีก็มีคุยก็มีคุยครับ
คือรอให้สถานะมันชัดเจนชัวร์ชัวร์มั่นใจก็จะบอกพวกพี่
ก็มีคุยครับก็คือถ้าเปิดตัวก็คือ ก็คือนั่นเลยไม่รู้ครับ
คนที่เคยมีข่าวครับ
นั่นเลย
อะไรนะ
คนที่เคยมีข่าวก่อนหน้านี้ไหม
คนที่เคยมีข่าวก่อนหน้านี้ไหม
เออครับนั่นก็สนิทกันครับเขาก็ครับผมครับ
อ๋อก็คือคนนั้น
ก็คนนั้นแหละใช่ไหม
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็น
ริวอย่าเขินที่ลูก
หูแดงนะชัดเจนมาก
เอาจริงๆผมเขินตั้งแต่คำถามพี่เตยนะครับผมหัวแดง
ร้อน
ริวแล้วพอ
ตลอดเอางี้เรามาเปลี่ยนคำถามมันดีกว่าไหมครับ
หน้าแดงหน้าแดง
แล้วพอมีข่าวกับพี่เต้ยอย่างเงี้ยเขามันมีผลกับคนเออ
คนที่คนที่เราคุยคุยอยู่อ่ะเขา
เขาถามไหม
เขาถามไหม
เอาจริงๆคือ เข้าใจครับเพราะว่าริวกับพี่เตยพี่น้องเอาริว
เราเข้าใจแต่คนของเราเขาเข้าใจไหม
ครับ เข้าใจครับเพราะเข้าใจเข้าใจหมดเพราะเรามีอะไรเราก็
บอกกันแชร์กัน
ไม่เราไม่ได้ปิดบังอะไรอยู่แล้วครับผม
เออ
แต่ว่าคือสุดท้ายก็คือตอนนี้ก็คือคุยคนเดียวกับคนคนนั้น
ใจเย็นๆใจเย็นๆแล้วจี้ผมไม่ได้พูดผมไม่ได้บอกอะไรนะนี่พี่จี้พี่ถามเองนะผมไม่รู้นะไม่ได้ confirm อะไรเลย
พี่ไม่ระบุตัวตน
อ่า
ครับ
เออ
แดงแล้วหน้าแดงแล้วอ่าโอเคปล่อยไปหน้าแดงแล้ว
นี่อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย
โอเคขอบคุณครับ
<laughs> โอเค จ้า โอเคครับป่ะ อ่าถ่าย
เรื่องช็อตอยู่เลยครับผมอ่าครับผมก็ฝากแล้วครับเอ้ยฝากผลงานในอนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็นละครหรือว่าผลงานเพลงอะไรก็ฝากทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ
อ่าโอเคอ่ะดิวถอยหลังมานิดนิดเดียวมานิดเดียวอ่ะทางนี้พอทางนี้อ่ะ
รีบไปฝั่งนู้นก่อน
แล้วมองกล้องพี่นะคะมา